คุณกำลังฟัง CJR News Network สนามข่าวจริงของนักศึกษาภาควิชาวารสารศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ
สดใหม่ ฉับไว กับข่าวต้นชั่วโมง โดยศศิชา รุ่งเรืองกุล สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวต้นชั่วโมง สิบสามนาฬิกา ศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาดไทย จัดกิจกรรมบรรยายเกี่ยวกับโครงการบริจาคอวัยวะเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุ ห้า รอบ ที่ห้องประชุมปองทิพย์ สาม ตึกนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ วิทยาเขตรังสิต เพื่อเชิญชวนให้ผู้คนมาบริจาคและปลูกถ่ายอวัยวะ ธีรพงษ์ อัศวมหาชัยทัศน์ รายงานค่ะ
ด้านนายแพทย์วิศิษฏ์ ทิตวัฒน์ ผู้อำนวยการศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาดไทย ได้กล่าวถึงขั้นตอนการบริจาคว่า การที่ผู้บริจาคหนึ่งคนเสียชีวิตไปแล้ว อวัยวะเหล่านั้นสามารถนำมาช่วยชีวิตผู้ป่วยได้มากกว่า เจ็ด ราย โดยสามารถเข้าร่วมบริจาคได้ตามสถานที่ที่โครงการกำหนด รวมถึงต้องดูแลสุขภาพตนเอง ไม่ดื่มสุรา ไม่สูบบุหรี่มากจนเกินไป ไปเพื่อที่อวัยวะเหล่านั้นจะสามารถนำไปช่วยชีวิตผู้อื่นได้อย่างเต็มที่ นอกจากนี้การปลูกถ่ายอวัยวะยังเป็นการช่วยชีวิตผู้ป่วยให้กลับมามีชีวิตใหม่ ด้วยการปลูกถ่ายอวัยวะหรือการผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะใหม่ เปลี่ยนแทนอวัยวะเดิมที่เสื่อมสภาพให้สามารถทำหน้าที่ต่อไปได้ และในอนาคตทางศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาดไทย มีแผนพัฒนาเพิ่มในกลุ่ม ตับอ่อน ลำไส้เล็ก ซึ่งผู้ที่สามารถบริจาคอวัยวะได้ต้องมีอายุไม่เกิน หกสิบ ปี กิจกรรมดังกล่าวสร้างความสนใจแก่นักศึกษาที่ร่วมฟังบรรยายเป็นจำนวนมาก เพราะนอกจากจะได้รับความรู้แล้ว ยังสามารถส่งต่อความรู้ในแก่ผู้สนใจได้อีกด้วย ธีรพงษ์ อัศวมหาชัยทัศน์รายงาน สำนักข่าว CJR News Network รายงานจากห้องประชุมปองทิพย์ สาม
มหาวิทยาลัยกรุงเทพร่วมมือกับโครงการขับเป็นขับปลอดภัยกับสื่อสากลหรือ Skill Driving Appliance จัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการขับรถที่ถูกต้อง และการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างถูกวิธี เพื่อช่วยลดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับนักศึกษา โครงการอบรมเชิงปฏิบัตินี้เป็นของบริษัทสื่อสากลจำกัดที่จัดขึ้นเป็นปีที่สามแล้วโดยการจัดอบรมเป็นการเพิ่มทักษะการขับรถให้เหล่านิสิตนักศึกษาที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ซึ่งครั้งนี้ได้ร่วมมือกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ที่เล็งเห็นถึงความสำคัญในเรื่องการใช้รถใช้ถนนของนักศึกษาในปัจจุบัน ด้านนายณัฐนพลฉัตรขาว หนึ่งในทีมงานกล่าวถึงวัตถุประสงค์ของโครงการนี้ว่า อุบัติเหตุส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นตามท้องถนนจะเกิดจากนักศึกษาทั้งสิ้น ซึ่งมีทักษะการขับรถที่น้อยและชอบการแข่งรถซึ่งทางโครงการของเราจะจัดตามสถานศึกษา เพื่อสอนให้นักศึกษามีทักษะในการขับรถที่ดีขึ้น เพื่อลดอุบัติเหตุบนท้องถนน ในส่วนของการบรรยะขอขออภัยค่ะ ในส่วนของบรรยากาศการลงทะเบียน ได้รับความสนใจจากนักศึกษาพอสมควร และทางบูธยังมีกิจกรรมให้นักศึกษาได้ร่วมสนุก โดยจำลองการขับขี่บนแผ่นสนามจำลอง เพื่อวัดสมรรถภาพทางการขับรถเปรียบเทียบระหว่างขณะมีสติและขณะมึนเมา นอกจากนี้ยังมีการแสดงขับรถจากทีม Motor Expo โดยนำทีมโดยคุณณัฐวุฒิ เจริญสุขาวัฒนะ นักแข่งรถมืออาชีพ อดีตแชมป์ประเทศไทยหลายสมัย แจกกล้าไม้เพิ่มความสมดุล สำนักบริหารกายภาพและสิ่งแวดล้อม จัดกิจกรรมแจกกล้าไม้ตามโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อเป็นการสนองพระราชดำริ ในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และเป็นแหล่งรวบรวมพันธุ์ไม้ชนิดต่างๆ ที่มีอยู่ในท้องถิ่น โดยเฉพาะพันธุ์ไม้หายาก ตลอดจนหาทางขยายพันธุ์ให้มีปริมาณเพิ่มขึ้น แล้วนำไปสู่การศึกษาและพัฒนาเพื่อนำมาใช้เกิดประโยชน์แก่มหาชน สิริวัลพันยี่รายงานค่ะ
โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ยังเป็นแหล่งปลูกฝังกล่อมเกลาจิตใจให้เยาวชน เกิดความหวงแหน และตระหนักในคุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติ ที่เป็นมรดกสำคัญของประเทศ เพื่อนำไปสู่การอนุรักษ์และการใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน ขณะที่นายจักรินทร์ เกตุแก้ว อาจารย์ประจำสำนักบริหารกายภาพและสิ่งแวดล้อม กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของโครงการแจกพันธุ์ไม้ว่า เป็นการตอบสนองพระราชดำริในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยในทุกปีจะมีการจัดกิจกรรมแจกต้นไม้ให้แก่นักศึกษา บุคลากร ชุมชน วัด โรงเรียนในจังหวัดปทุมธานี เพื่อเป็นการปลูกจิตสำนึกให้ประชาชนรักและหวงแหนธรรมชาติ สร้างสมดุลให้แก่ระบบนิเวศในชุมชน จากโครงการดังกล่าว ทำให้สำนักบริหารกายภาพและสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยกรุงเทพ จัดกิจกรรมแจกกล้าไม้ให้กับนักศึกษาและบุคลากรภายในมหาวิทยาลัย พร้อมทั้งเป็นการเพิ่มความรู้เรื่องป่าไม้แต่ละประเภทให้แก่นักศึกษาและบุคลากร เพื่อนำไปเพิ่มพื้นที่สีเขียวในชุมชนให้มีความอุดมสมบูรณ์ และเป็นการสร้างจิตสำนึกให้เกิดการอนุรักษ์ สิริวรรณ พันยี่ สำนักข่าว CJR News Network รายงานจากหอสมุดสุรัตน์โอสถานุเคราะห์
ทั้งหมดนี้คือข่าวต้นชั่วโมง สิบสามนาฬิกา พบกันใหม่ในช่วง สิบห้านาฬิกา สวัสดีค่ะ สดใหม่ ฉับไว กับข่าวต้นชั่วโมง โดยศศิชา รุ่งเรืองกุล
มุ่งเน้นการผลิตบัณฑิต สร้างนักคิดผลิตคนทำงาน บ่มเพาะนักวารสารศาสตร์ยุคใหม่ เน้นคุณธรรมและจรรยาบรรณ ภาควิชาวารสารศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ภาควิชาวารสารอันดับหนึ่งของประเทศ